นี่ก็คือ การทดลองโดยใช้ สปีดทอร์นาโดครับเข้ามาเร่งนะครับ เร่งเพื่อให้ออกหน่อเร็วๆนะครับ เพราะว่า หลังจากที่ท่านอูจาก น้ำตกจากของร้านนะครับ มาวางมัดจำไว้ 1,000 บาทต้องการ 100 หน่อ นี่ก็คือการลดสปีดทอร์นาโดไปเป็นครั้งที่ 3 แล้วนะครับ 3 วันครั้ง 3 วันครั้ง หลังจาก ครั้งนี้คือครั้งที่ 3 ก็คือวันนี้เพิ่งลดครั้งที่ 3 ไปนะครับ ลองดูกันนะครับ หน่อเริ่มออกมาแล้วนะครับนี่ครับ 3 ครั้งเท่านั้นนะครับ พอ 3 ครั้งผ่านไปเราจะสังเกตเห็นว่า เราสามารถใช้สปีดทอร์นาโดเร่งการงอกได้จริงๆนะครับ แต่ละต้น ก็คือ เนี่ยครับเขาจะแทงหน่อออกมาแบบยิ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 บอย่างนี้เลยนะครับ ก็ยังมีอยู่ทุกต้นนะครับ นั่นหมายความว่าภายในครึ่งเดือนหรือ1 เดือนนี้ การใช้สปีดทอร์นาโดเพื่อมาเร่ง หน่อ นี่ครับ เขาจะแทงออกมาอย่างรวดเร็วนะครับ ถือว่าก็ประมาณ 10 วันนะครับ ก็ถือว่าเป็นการให้หน่อที่รวดเร็วพอสมควร จะสังเกตว่าหน่อเขาเพิ่งออกมาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เพิ่งออกมาทั้งนั้นหลังจากที่ราดสปีดทอร์นาโดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกต้นนะครับ เพราะว่าเรารับออเดอร์เขาแล้วก็ต้องเร่งให้มันออก นะครับ ออกมาอย่างรวดเร็ว สังเกตว่าออกหน่อใหม่ๆใหม่ๆมาทั้งนั้น นี่คือเหตุผลที่ว่าเวลาผมทำหน่อขาย ทำไมมันถึง ออกได้เร็วมากๆไปขุดที่อื่นมาหรือเปล่าครับ ใช้สปีดทอร์นาโดนะครับ อัตราที่ค่อนข้างจะเข้มข้นนิดนึง ราดลงไปที่กกครับ เมื่อเราราดไปปุ๊บเนี่ย ไม่กี่วันเขาก็จะเริ่มแทงหน่อขึ้นมาละ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับ ออกเร็วมากๆนะครับ นั่นหมายความว่าอีกไม่กี่วันเราก็สามารถ ส่งให้กับท่านอู ซึ่งอยู่ลานกระเบือได้แล้วนะครับ นี่ครับนะฮะ ออกจริงๆครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมสปีดทอร์นาโด ถึงได้แตกต่างจากปุ๋ยหรือน้ำหมักอื่นๆ ออกเร็วๆจริงนะครับ เนี่ย เดี๋ยวตุ่มนี้เดี๋ยวก็แตกแล้วครับ เพราะฉะนั้นสปีดทอร์นาโดบางครั้งผมใช้ เพื่อ การแตกหน่อแตกตาได้เป็นอย่างดีนะครับ ออกมาเยอะนะครับไม่ใช่ออกน้อยๆนี่นะครับนี่ครับ เนี่ยครับเราจะเห็นเลยว่าออกเยอะมากๆเนี่ยครับ <laughs> เนี่ยครับ วนอยู่รอบๆต้นเนี่ยครับออกมาเยอะ เนี่ยครับออกมาเยอะจริงๆนี่คือประโยชน์ของสปีดทอร์นาโดที่ผมได้ทำการทดลองแล้วก็ผสมขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการแตกหน่อ อัดมันลงไปเลยครับ นี่ครับ นี่แค่ราดไป3ครั้งนะครับไม่ถึง10วัน ก็นี่คืออีกหนึ่งผลประโยชน์ของสปีดทอร์นาโดครับ ส่วนเรื่องความใหญ่ความโตดูโคนครับดูโคน <laughs> ก็ตอนนี้ครับสวัสดีครับ